บอสณวัฒน์ยกเลิกกัมพูชาเป็นเจ้าภาพจัดมิสแกรนด์ มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลหรือ MGI ประกาศยกเลิกการให้กัมพูชาร่วมเป็นเจ้าภาพจัดการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2024 เนื่องจากฝ่ายกัมพูชาไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดในสัญญาได้ตามมาตรฐาน นายณวัฒน์ อิสระไกรศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหาร MGI ได้นำทีมงานและคณะผู้เข้าประกวดจากรอบโลก 70 คนเดินทางออกจากกัมพูชาแล้ว จากกำหนดการเดิมที่ต้องอยู่ปฏิบัติภารกิจช่วงเก็บตัวก่อนการประกวดรอบสุดท้ายวันที่ 25 ตุลาคมนี้ ทั้งนี้นายณวัฒน์แสดงความไม่พอใจผ่านการไลฟ์สดในโซเชียลมีเดีย โดยระบุถึงปัญหาต่างๆ เช่น การแถลงข่าวที่ไม่มีตัวแทนรัฐบาลเข้าร่วมงาน และความไม่ปลอดภัยในกิจกรรมท่องเที่ยว ทำให้ต้องตัดสินใจย้ายการจัดงานกลับมาที่ประเทศไทย ด้านเพจมิสแกรนด์แคนโบเดียประกาศยุติความร่วมมือกับมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลและเช่นกัน โดยระบุว่าองค์กรมิสแกรนด์ไม่ให้ความเคารพกัมพูชาในฐานะเจ้าภาพ และไม่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชา